เอาทำแม่
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายเหลี่ยมผ้าแซ่บอีกแล้ว หน่อไม้ไปหามาเด้นี่หน่อไม้บงหวานหน่อไม้ไล่ ทอดปลาหมึก ลูกชิ้นทอด เฮียตำบักหุ่งมานี่ใส่บะเขือขึ้นปล่อย ตำบักหุ่งอืมแซ่บแม่งแซ่บแซ่บแต่บอกก่อนไล่ออกแล้ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อมาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อกินกับลูกกับหลานมื้อนี้ มานั่งกินเลย ลูกกับหลานปื๊ด เฮ็ดจังสะใจเลย เฮ็ด อืม ไม่มีไม้หรอกไม่ได้ยินเสียงหรอก ไม่มีไม้
เอาไป
ต้มน้ำไม้
<laughs> กิน
ก็บ่ยิ้มบ่เว้าเดะเนาะ
แซ่บแซ่บ กินได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเบาๆกินเลยเนาะ เอาเพื่อไปกินกินข้าวแรง
ซ่อนบ่
ใส่มือเลยได้ยายเหลี่ยมใส่มือ อืม เผ็ด ทำยังไงเลย อืม เป็นแบบนี้ เอามือสอด เอามือกระแทกเพราะของนอน ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน ตำหุ่งไปเป็ดข้าวเหนียวฮ้อนบัดนี้ พี่น้องเอ้ยไปลองเว้าถึง งัดออก อืม มาเด้อบัดเด้อ
ทำไม
อืม อืม เฮ้ยน้ำมันแบบ ทำอะไรกับหวานหวาน
สองนาทีแล้วเอาอีกบ่
อืม
ว่าล่ะ
แซ่บ น้ำมันเนี่ย
อืมบ่พ่อพอดี
อืม